สวัสดีครับผมพบกับผมแมนมีดเดินป่านะครับ วันนี้ผมมีมีดพกมานำเสนอนะครับ นี่ ทรงสวยนะครับ เล่มค่อนข้างใหญ่นะครับ ยาว 12.5 นิ้วนะครับ นี่ ใบมีดทรงสวยนะครับ มาพร้อมซองผ้าด้านหลังมีที่เหน็บเข็มขัดนะครับ พร้อมตัวล็อกนะครับ ใบมีดสแตนเลส 440 นะครับ คมกริบนะครับ สีดำไม่เป็นสนิม สีดำคมเงินนะครับ ด้ามจับสแตนเลสแกะลายนะครับ ยาว 5 นิ้ว ยึดหมุด 1 ตัวมีกระบังมือนะครับ ราคาเบาๆนะครับ 230 บาท รวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ค่าส่งก็ 60 บาทแล้วนะครับ ตกเล่มละ100 กว่าบาทเท่านั้นครับ คมกริบนะครับ คมกริบแน่นอนนะครับ รับประกัน สนใจทักมาได้เลยนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ราคา 230 บาท รวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทาง ทักแชทมาได้นะครับ ทาง Facebook หรือทาง LINE นะครับ ถ้าไม่เล่นเฟซเล่น LINE ก็ โทรมาได้เลยนะครับ ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่ลิงก์ด้านล่างแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะนำมีดสวยๆ มานำเสนออีกเยอะนะครับ ทั้งราคาถูกราคาแพง รอติดตามชมกันได้เลยครับ สวยแน่นอนกำลังรอของมาอยู่ครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ